ชมนะครับก็อยู่ ต่อต่อจากคราวที่แล้วดีกว่านะ Cry of Fail
สวัสดีครับ อยู่กับเบื้องหลังความ fail นะ วันนี้เราจะมาติดตามชีวิตดาวรุ่งแห่งความ fail
ครับแล้ว
Fail
ครับแล้วผมนัทคุ
อ่าสวัสดี
Fail
เหมือนเดิม
อ่าสวัส
ร้องไห้จน fail
รายงาน
สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Paper Me ที วี นะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ในเกม
ถ่ายด้วย
Cry of Fail
Cry of เฮีย
Cry of Fear ร้องไห้แห่งความ
Cry
กลัว
Cry of Fear Cry of Fear
ร้องไห้เพี้ย
Cry of Fire Cry of Fire
มึงจะ Cry of อะไรก็ได้มึงกด ready กันได้แล้วโว้
อ้าว
เออ lady กดผู้หญิงดิกดผู้หญิง
Lady Boot
Ready boost
อ๋อ กดแล้วกดแล้ว
โฆษณาเขาทำไม
ฮะ
ผมไม่ได้ตังค์
เออ เออ ไม่ได้ตังค์เอาตังค์มาเลยที่พูด
เชื่อดิ
เออ
ครับ
อ้าว
ไม่แล้วผม โฆษณาฟรีนะ
We read the book,
ฮะ
นั่นไงมาถึงก็เกมหลุดเลยกู
Simon's book. We thought that reading his words and trying to live and feel the way he
โอ้ยนี่มัน ก็มีคนทัก ตีม
แค่นี้ก็เปิดประเด็นแล้วนะครับ
felt, maybe it could give us an insight on the grief surrounding him.
นี่คือช็อต ช็อตแรกของความ fail นะฮะ ได้เก็บได้แล้วช็อตหนึ่ง
However, not only did it horrify us,
เวลจริงๆกับเกมนี้
we got stuck in his world, trapped by his words and anxieties.
เอาพี่หลุดเกมเหรอ
หลุด
จำได้ประเด็น
The only way to stop this, we
แรก
จบ
thought,
แล้วนึงเดี๋ยวเราออกออกห้อง
would be to save him.
ก่อนเดี๋ยวออกห้อง
เอา
Save him from what caused him to fall into the dark
สร้างใหม่
ไอ้แล้วพวกเราอะ
mine of insanity in the first place.
ลบลบ ก่อน
We wanted to see what would happen if we tried to save
ลบคลิป ไปนั้นก่อน
โอ้ยนี่
him,
อ่ะเดี๋ยวเรา
กำลัง
and that's what we have to do.
ไปต่อกันกับ
ขอ
ความ fail นะ
We need to find him and rescue him.
ฮะ ตัดก่อนตัดตัด
Non responding ไปด้วย
เมื่อกี้เกิดการ fail ต่อขึ้นนะฮะ
เนี่ยตอนเนี้ย non responding เนี่ยมันน่าจะค้างเนี่ย
การ ใช่แล้ว
เกมนี้มันสร้างมาเพื่อ fail จริงๆเลย
เกมนี้เป็นเอ่ออภินิหารอาถรรพ์ในความ fail นะ ใครเล่นต้อง fail ไม่
ครับ
fail ไม่ใช่เกมนี้
ใครอยาก ใครอยากเจอเฮ้ยเกมนี้สยองใช่ไหมผมว่าสยองเพราะอะไร
Fail
สยองเพราะความ fail
สยองกลัวคำมันมันจะ fail เนี่ยถ่ายถ่ายอยู่
เออมันกลัวจะ fail เลยใคร
ใช่
ใคร fail เนี่ย
เล่นและเล่นและ fail เล่นและ fail
ร้องไห้ร้องไห้แห่งความ fail เนี่ย
คือที่เล่นต้องเล่นใหม่บ่อยๆนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะตายหรืออะไรนะมันมันพลาด
มัน fail จนร้องไห้
มันหลุด
คือเดิมทีแล้วพวกผมอะเล่นไปยาวแล้วนะแต่ว่าพี่
เข้าแล้วหลุดเข้าแล้วหลุด
เออหลุดหลายรอบเลย
อ้าย
อันนี้นายถ่ายกันใครใครสร้างห้อง
ความ fail เวอร์ชันหนึ่งจุดหก ไปดูกันต่อครับ
ใครสร้างห้อง
พี่กด
เมื่อกี้เกิดความ fail อีกแล้วนะฮะ
พี่ พี่เข้ามาก็
โอ้โห ต้องเก็บทุกช็อต ไหนอะพี่พีทอะเอาหายไปไหนอะ
ก่อนเลยกูยังไม่ถึงขั้นนั้นเลย
อ้าวเขาหายไปแล้วอ่ะ
ไหนอะ fail อีกแล้ว
หลุดหลุดหลุด
นั่นเป็นอาถรรพ์แห่งความ fail นะโหสุดยอด
fail อีกแล้วมึงจะ fail อะไรไปนะ
ไม่มีคาไหนที่ไม่ fail ไม่ fail ไม่ใช่เกมนี้ บาย
กูฝากไว้
เออ เมื่อกี้เข้าได้ก่อนก็ fail แล้ว แต่หลุดอีก
ฮะ เออแม่งหลุดอีกอะ
หลุด หลุดอีกยิ่ง fail ไปใหญ่
ฮัลโหลวันหนึ่งวันสองได้ยินไหม
โอ้ยวอสิบสี่ไอติมวอ
เจ๊
โอ้ย
ไอ้ที่บอ ไอ้ที่บอ
เนสเล่คาเฟอีน เออ
ต้องรอพี่พีท
ไปดูกันต่อกับความ
อ่ะ
พีทเป็น
fail ช่วงหน้า fail แกนะฮะ
พี่พี่กดดิพี่
เกิดความ fail แล้ว
กดดิพี่ แฮะครับ พี่อย่าบอกนะว่าพี่เฟล
กดไม่ติดเมาส์ค้าง fail อีกแล้ว ตาย
เฟลอีกแล้วเหรอ
บาย
ใครดึงสายเมาส์พี่อะ
พี่
ฮัลโหลพี่พีทอยู่เปล่า พี่
มันมันหลุดอีก
ความ fail นะ เอ้ยอย่าเพิ่งเอ้ยน็อตกันน็อตกันโอ้ยเกือบ เห็นไหมครับเมื่อกี้เห็นความ fail อย่างแบบ โอ้โหไม่น่าเชื่อมันเป็นมวลสารที่น่ากลัวเหลือเกินโอ้โห
ความเฟลนี่มันคือสุดยอดมวลสารเลย
พี่แป่งครับผมทนไม่ไหวเลยครับผมขอออกครับผมยอมแพ้ครับ
แม่งเฟลมาก
ผมรับความ fail นี้ไม่ไหวจริงๆ
อย่า ไม่ออกเว้ย เดี๋ยวไปต่อไม่งั้นรายการมันไม่รุ่ง
โอเคเดนพี่ต้องขอตัวก่อนนะ
มึงต้องเล่นต่อ อ้าวพี่ไปไหน
อ้าว fail อีกแล้ว
ไปเถอะพี่
ไม
มันยิ่ง
เข้ามา
่เฟลกับทางรายการ
ไม
มากันสาม่คนมันไม่เท่
ยิ่งยิ่งอยู่ยิ่งเฟลอะแม่ง
มันไม่บอยแบนด์ครับพี่เร็ว
ไม่มันไม่บอยแบนด์พี่มันยังไม่เฟสเฟ่พอพี่มาเลย
มันยังไม่เฟเฟ่โฟมูเอะ
อีกแล้วเหรอวะ
เออ ไม่เป็นไรพี่เฟลกี่ครั้งก็ตามแต่ต้องต้องลุย
พี่เร็ว พี่ต้องมาถือเทียนไข
ตูอีก
พี่ต้อง
ตูต้องทนกับมันใช่ไหม
พลันมา
โอ้พี่ต้องนิสัยเหมือนพี่นากาดิพี่นากาโดนเตะจากเซิร์ฟยี่สิบกว่าครั้งอ่ะ
เฟลนิดหน่อยเอง
ก็ยังเข้าอยู่
เออก็จะเข้าอยู่ตรงนั้นอ่ะแม่งแบบยังไงอ่ะขนาดเป็นบอทแล้วยังออก
ขี้เกียจเตะ
เออจนแบบให้ขี้เกียจเตะแม่ง
แต่พี่เตะเองได้นะเว้ย
คนกรุ๊ป A เอ้ยคนกรุ๊ป A B ก็เงี้ย
อ๋อขี้เกียจแต่แต่แบนใช่ไหม
เออ
เอ้ยแบนไม่ได้
ขี้เกียจเตะก็แบน
อ๋อ แต่แต่ไม่ได้ก็โมโหดิ
โอเคโอเค
คนธนาคาร
เพราะว่า ซุปไก่สกัดไง
อ่า ไอ
ทุทุริ
แม่งเหมือนมีคนมันบอกว่าจะมาแป๊บนึงจะ
เอา
โหลดอยู่โอ้ฮะทำยังกับกูจะให้มันเล่นอ่ะ ไอคนพวกนี้ ช่างแม่ง
โอเค เข้ากำลังเข้ากำลังเข้าแป๊บ
โอ้ในสุด
ไอโบ๊ทเหมือนเดิม
เยี่ยมมาแล้วมาแล้วมาแล้วเออมาแล้วไม่เฟลไม่เฟล
เย้
ตบมือ
อย่าอย่าให้แม่งเฟลมาอีกนะ
เฮ้ยภาวนาภาวนาเข้าไว้พี่ท่องนะโมสามจบ
เราจะไปดูช่วงหน้าของความ fail นะไปเลย
ไอ้นายจะก็
เมื่อกี้อะไรขึ้น
ทีเรา
ผ่านไปไม่ถึงห้าวิเกิดความ fail อีกแล้วเหรอนี่
อะไรอ้าวไม่น่าจะไม่มา
หน้าจอไม่ขึ้นไม่ขึ้นชื่อชื่อคามะ
เป็นไปได้ว่าบ้านนี้จะมีพลังงานมวลสารบางอย่างอยู่
เคมาอยู่ไหม
ก็เป็นได้
จะมี
เคมะ
เคมะเงียบ
คนอวด fail อะวันนี้
ไปเลยเคมะเคมะเคมะมีชีวิตอยู่ไหมเคมะตอบหน่อย
ไม่ ใครก็ได้ตอบบนดินนี่เป็นความ fail ของที่ เท่าไหร่
User in your channel timed out.
นั่นแหละ fail ที่สุด <laughs> มันเป็นสิ่งที่ fail ที่สุดแล้วนะฮะฟ้าผ่าสายแหลนขาดตายยกบ้าน <laughs> อะไรวะ
ไม่เคมะ
เอ้ย fail อะไรกันนักหนาเนี่ย
ตายไปเอาเงินให้กูยืม
<laughs> ไม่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 
เดี๋ยวแบบ ชื่อตัวชื่อคำมาแม่งก็ขึ้นอยู่ตรงนั้น
ไม่ไม่ไม่
มันค้าง
ทำไมหัวเซิร์ฟมี ping ด้วยล่ะไม่จริง
User entered your channel.
เฮ้ย
มาแล้วกลับมาแล้ว
เอ้าทำไมทำไมเมื่อกี้เสียงดับอ่ะ
Cry of Fail
เลย
สอนในชั้นดูเซิร์ฟเวอร์ไทม์เอา
เมื่อกี้ฟ้าผ่าสายแลนมึงขาดมึง <laughs> มึงไม่รู้ตัวเลยใช่ไหม
ฮะ
นี่คือความ fail ครั้งที่อะไร
เฮ้ยเราเราไม่ได้ยินเสียงใครเลยนะ
ก็เมื่อกี้มึงหลุดนี่ครับ
ก็มึงหลุด
ก็คุณมึงหลุดนี่ครับ
<laughs> แล้วอ่ะ โอ้โห
เออมึงหลุดเลยครับ Cry of Fail แล้วครับเข้าใจไหม Cry of Fail
เออ วันนี้เรามาถ่ายแค่ความ fail นะเกมเกมใครอยากดู cast เกมไม่มี ไม่มีอย่าดู
รอรอ part หน้าเลย
รออีกห้า part ฮะเราจะเล่นให้ดูเลยด่านแรกยิงปืน
เรา
ยิงปืนให้ดูหนึ่งนัดแล้วก็ปิดคลิปเลย
ว่าไป
เอ้ยหลุดเหรอ
เออต้อง เออทุกทุกเออทุกท่านนะครับก็คลิปนี้มันยังไงล่ะ
มันคืออภิธานในความ
ไอออฟ
fail นะฮะต้องเชิญคุณริวจิตบำบัดมา
ใคร
เออไม่หลายรอบอ่ะแม่ง
ช่วยนะ
ต้องเออคุณก็เออ ภายในยี่สิบแปดเออพฤษภาผมก็จะไม่อยู่ cast เกมนะฮะเดี๋ยวอยู่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่ อยู่ cast เกมอยู่นะแต่ผมไม่ cast ละ
นี่เป็นการอัปเดตล่าสุดนะฮะ
อัปเดตล่าสุดนะครับจากทาง
ดูได้จากคลิปผมคนเดียว
นี่คลิป
จากทาง Peppermint ทีวี
อันนี้อันนี้อันนี้คือคลิปล่าสุดคือคืออะไรอะ Cry of Fail
นี่คือ Cry of Fail
ไม่ต้องห่วงถ้าเรื่องรายงานที่พีทยังไงก็ยังมีในคลิปแชร์นะอยู่
ใช่ใช่
ยังไม่เลิก
ผมลงจริงๆนะ
เนี่ยผมถ่ายอยู่เลยเนี่ย
ก็ลงไปดิ
เออ
และนี่คือรายการเบื้องหลังของความ fail พบกันอาทิตย์หน้านะฮะ
คือคือว่าไอ้ตลอดที่ผม cast ไอ้ Cry of Fear มาไอ้ part ที่แล้วนะครับคือก่อนหน้านั้นมันมีปัญหาอย่างนี้แหละครับ
อืม
ให้รู้ว่าที่เราจะ cast กันเนี่ยที่เรา cast กันมาได้เนี่ยโอ้โหมันลำบากยาก จะลำบากอะไร
part ไหนไม่เชลไม่ใช่เกมนี้ไม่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  fail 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 เกมพูดอย่าพลาดเลยครับดูสิครับ
fail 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 fail
fail ขนาดไหน มันเป็นอาถรรพ์สิบแปดบวก
เออ
อาจจะมีพลังงานอยู่ก็เป็นได้
ไม่พี่แปงครับพี่แปงผมไม่อยากเข้าแล้ว ผมยอมแพ้
คือ คือตอนเนี้ยคาเฟ่ของผมมันจะแหลกเล่นกับโน้ตบุ๊กด้วยแต่เครื่องอาจจะรองรับ ได้หรือเปล่าผมไม่ทราบ พอดีเกมนี้มันมีปัญหาตอนที่ผม cast single play เนี่ยมัน
ซิงเกิล
ระบบมันมีปัญหาอยู่
ถ้าอยู่ดีแม่งเครื่องดับ
โอเคครับท่านผู้ชมก็จบคลิปกันแค่นี้นะฮะนี่คือคลิป
จบ
fail ไม่ได้ cast สวัสดีครับ
เย่ใครเอา fail